หุย โอ้โหเลยนะ แต่ก็ได้อยู่นะ โอเคสวย ไปเริ่ม โอ้โห โอ้ยคูณสองมาแล้ว หุยมาคูณเจ็ดไปแล้ว สวยเลย โอ้โห โอ้ เพื่อนเพื่อนโอ้โห โอ้โห ร้อยยี่สิบสามบาทเลยนะ รับรางวัลสิครับ
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เบาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำปอลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่อง
สวัสดีครับผมพบกับผมวัยรุ่นดูไบนะครับ มาครับผม มาปั่นกันนะ งบหนึ่งร้อยบาทนะ มาครับผม ผมจะเล่นเกมอะไรนะหนึ่งร้อยบาทจะไปถึงไหนอะมาดูกัน มา มาเป็นวัยรุ่นคริปโตกันดีกว่าวันนี้ งบหนึ่งร้อยนะ สองบาท โอเค แต่ละสองบาทก็พอแล้ว เอาไปก่อนสิบครั้ง ไปครับ วันนี้เป็นวัยรุ่นคริปโตนะ จะแตกหรือเปล่าวัยรุ่นคริปโตครับผม มาครับ เท่าไหร่ครับ สองบาทครับ
อุ้ยโบ๊ะชุบชุบ อุ้ยนึกว่าฟรีสปินจะมาซะแล้วนะสองคู่สองครั้งมันไม่ได้วะครับ เฮ้ย อันนี้เป็น อันนี้คริปโตหรือเปล่าโอ้ยหมดแล้วเหรอเนี่ย ไป สักสามสิบครั้งเลย ไปนานๆหน่อย ชึบ ชึบ ปึ๊บปึ๊บอืม เฮ้ยอ้าวนี่ฟรีเกมโอ้โหนี่ฟรีเกมนะตกใจ โอ้ย มาหน่อยดิเพื่อนๆ โอ้ยยากจริงนะครับวันนี้อะไรครับอืม
โอ้โห มาหน่อยครับ เออ หมดเขาตามไหม อืม อีกห้าบาท ปึ๊บปึ๊บโอ้ย มาอีก อะไรอีก โอ้ย หมดรอบ ให้เดี๋ยวกระชุ่มกระชวยหน่อยนะ เออ อืม สวย มาครับ โอ้โห เก้ารอบสุดท้าย ชึบ มา อืม ไปยังไงวันนี้ โอ้ย ชึบ มาครับ ตัวอะไร เอ้ย มา เค เจออยู่ กึ๊บ เอามาเอต่อ อะไรอีก เค อุ้ย สวย อุ้ย มาครับ คริปโตขึ้น โอ้โห เต็มหน้า หกสิบบาท โอ้ รางวัลก็โตไปแล้ว หกสิบบาทนะ โอ้โห หกสิบห้าบาท แตกแล้วนะ ไปครับ เฮ้ย ชึบ ชึบ สองบาท อีกหนึ่งครับ ชึบชึบ อือหือ ไปต่อนะ อีกสามสิบครั้งครับ ไป อุ้ย โอ้โห free spin สวยๆเลยนะ ไม่ น่าจะมาซะหน่อย อือหือ อืม ชึบ นี่ ทีเดียวนะ อุ้ย มาโชคหรือเปล่า โอ้ย ไม่มี โอ้ย อยากได้ free spin จังเลย อืม <coughs> อุ้ย โอ้โห เลยนะ แต่ก็ได้อยู่นะ โอเค สวย ไปเริ่ม ปึ๊บ โอ้โห ไปดูคริปโตเรา โอ้โห โอ้ย คูณสองมาแล้ว เฮ้ย มาครับ คูณสาม มาครับ โอ้โห ยังได้อยู่นะ โอ้ ตูด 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 บวกเงินไปรัวๆ ไปน้อยก็ได้เรื่อยๆนะ เฮ้ย มาครับ คูณห้า เฮ้ย ยังไม่หมดครับ เฮ้ย มาคูณเจ็ดไปแล้ว โอ้ย อือหือ คูณแปดไปแล้วนะ โอ้โห เก้าบาทแล้ว โห จะหมดรอบแล้ว โอ้ย โอ้ย มาหน่อยนะ เออ เออ มาหน่อย โอ้โห อืม สวยเลย โอ้โห โอ้ เพื่อนเพื่อน วัยรุ่นคริปโต โอ้โหรางรางวัลก็โตอีกแล้วนะ โอ้โห สมแล้วเป็นวัยรุ่นคริปโตนะ โคตรมา เงินรางวัลเมกะนะ สุดหยัด สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห หมุนฟรีครั้งสุดท้าย ปิดท้ายครับ โอ้โห โอ้โห ร้อยยี่สิบสามบาทเลยนะ รับรางวัลสิครับ รออะไรครับเพื่อนๆ โอ้โห อย่างสวยเลย หยุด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 นี่ เป็นไงล่ะ ทูหนึ่งร้อยได้มาอีกร้อยหนึ่งขำๆอะครับ อย่างสุดเลย ก็จบแล้วนะครับคลิปวันนี้ครับผม ทุนหนึ่งร้อยนะ ทุนน้อยๆแต่ก็เป็นวัยรุ่นคริปโตนะ อ่าฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ครับผม วัยรุ่นดูไบนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ลำแล้วก็มีตังลำมาลำบ่ลำเลืองลำเลือง